ป๊อปปี้ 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 ต้นกล้า อาจารย์น้ำ รักที่สุดวันนี้
M S T ศูนย์หนึ่งใบมอนปลายฟ้าทองจันทร์ Everybody want a revolution, but nobody wants to do the dishes.
M S T ศูนย์สอง ลักลัคนาพิมพ์แดง From the inspiration and aspiration of me, are you ready to make a new story with me, Supra?
M S T ศูนย์สาม ถาวรนิฐาโรหิตจันทร์ความเด็กไม่ใช่ปัญหา เพราะวันนี้ถาจะมาเอามง
M S T ศูนย์สี่ พริตตี้กุมารีพริติสิงห์ Bold, ambitious, aspirational. Remember the name!
M S T ศูนย์ห้า สองเจ็ด สโรชินีเพชรอัมภัย This is me, twenty-seven, and I can do everything I want.
M S T ศูนย์หก นาทลีณัฐาสินีวิชัยดิต My time is now and it's time to be bold.
M S T ศูนย์เจ็ด นุ่นสรัญญาสิริสุข Be brave, be bold, be the best version of myself.
เอ็ม เอส ที ศูนย์แปด สแตมเกตวรินทร์ศรีปิ่นเป้า เพราะโอกาสคือของขวัญในชีวิต แตมจึงทำเต็มที่ทุกโอกาส
เอ็ม เอส ที ศูนย์เก้า ป๊อปปี้ บุญยิสา จันทราชัย เป้าหมายสูงสุดคือจุดเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ I'm here for the Supremacy Thomas Crown.
เอ็ม เอส ที สิบ เยเย่ภารินีพึ่งฉาย อย่ารอโอกาสที่จะลงมือทำ แต่จงลงมือทำเพื่อสร้างโอกาส
เอ็ม เอส ที สิบเอ็ด ทิยากิติยาละอายทุกข์ Time to be bold and now is my time.
เอ็ม เอส ที หนึ่งสอง Natalia Melinda Puktok. Be careful, be caring, be daring, be bold.
เอ็ม เอส ที สิบสาม First หวัง ภัทราพรหวัง My walk for eternity, my voice for equality, and this is my time for victory.
เอ็ม เอส ที สิบสี่ สอง ภัทรธิดา รัตนกระจ่างถ้าคุณเชื่อในความฝัน ความฝันนั้นก็จะกลายเป็นจริง
เอ็ม เอส ที สิบห้า เบล สุภัทราแจ้งสุข I believe in power of learning and I'll never stop improving myself.
เอ็ม เอส ที สิบหก ไ
ไม้เอกเสกสรรยาพิทักษ์ต้องทำความจริงให้เหนือกว่าจินตนาการ
เอ็ม เอส ที หนึ่งเจ็ด ปั้นปัณพงษ์คงมั่น ความฝันไม่ได้มีไว้ให้แค่มอง มีไว้ให้ทำ
เอ็ม เอส ที หนึ่งแปด ดิว กิติกร คิวส์ไทยสงฆ์ อยู่กับความจริง ไม่ทิ้งความฝัน ลงมือทำ ความฝันจะเป็นจริง
เอ็ม เอส ที หนึ่งเก้า ปาล์มชนาวัฒน์อิสรางกูล ณ อยุธยา เพราะเราไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้เพียงคนเดียว การคิดบวกต่อผู้อื่น จึงเป็นสิ่งสำคัญ
เอ็ม เอส ที twenty Peter สรัตน์ผู้จิงบาเล As you know, I'm Peter, but tonight I'm a fighter!
เอ็ม เอส ที ยี่สิบเอ็ด ติสภาสวิทเพ็งสิริ ถึงจะเคยดูขาดขาดเกินเกิน แต่ก็พร้อมเดินสุดหัวใจ If you believe, you can move the highest mountains. If you believe, you can do anything.
เอ็ม เอส ที ยี่สิบสอง เต้ย สุรศักดิ์แผนผล Uniqueness is what make you the most beautiful.
เอ็ม เอส ที ยี่สิบสาม ชินชานนท์บัวแยม Nevertheless, we were born to be. Just be yourself and bold.
เอ็ม เอส ที ยี่สิบสี่ เมสเมสมหาภควัต I am I am a normal.
เอ็ม เอส ที ยี่สิบห้า เจียนปิยพัฒน์สิทธิการิยากุล The world can copy the best, but they cannot copy you. So be you, so be proud.
เอ็ม เอส ที ยี่สิบหก บอมธีรวัฒน์เวชสกล Read your heart, overcome your fear, believe in yourself. It's time to be bold.
เอ็ม เอส ที สองเจ็ด ท็อป ณฐนนท์ นรธัญวิรุณ ทุกช่วงจังหวะในชีวิต หากเรามุ่งมั่นและตั้งใจ ความสำเร็จนั้นก็จะมาหาคุณ
เอ็ม เอส ที สองแปด บุ๊คคมสารศรีมงคลสิริ ถึงเวลาพาหนุ่มหน้าไทยไปโปแลนด์
เอ็ม เอส ที สองเก้า ต้นกล้า ปฏิธดา โพธาเจริญ จงชัดเจนกับตัวเอง แต่อย่ายึดมั่นกับตัวเอง
เอ็ม เอส ที สามสิบ ต๋องชัยธวัฒน์ไพศาลสิริ จงเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองด้วยความสามารถและความเป็นตัวตนของตัวเอง
Supra Fan Vote นะฮะ คือรางวัลนี้ครับเกิดจากความนิยมของคนไทยทั้งประเทศที่ร่วมกันโหวตให้กับเขาและเธอนะครับ และจะทำให้เขาและเธอเข้าสู่รอบ top แปด ไปโดยอัตโนมัตินะครับ เอาละครับ พร้อมแล้วนะ อันดับแรกครับ Mister Supra Fan Vote ครับ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และก็จะได้เข้ารอบไปโดยอัตโนมัตินะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที หนึ่งหก ครับ ไม้เอกเสกสรรยามพิทักษ์ครับ ขอเรียนเชิญครับ นายแพทย์ปรัชนะครับ ขึ้นมามอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับ เชิญเลยนะครับเอาเสียงมาเสียงมา แล้วก็ได้เข้ารอบเป็น top แปด ไปโดยปริยายนะครับ ยินดีด้วยครับซึ่งคุณหมอปราดยังอยู่กับเราต่อนะครับ เพราะว่ารางวัลต่อไปครับ คือ Miss Supra Fan Vote นั่นเองครับ เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เชียร์ใครจ๊ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที หนึ่ง หนึ่งสามครับ เฟิร์สหวัง พระชาพรหวัง เรียนเชิญคุณหมอปรัชนะครับมอบต่อเนื่องเลยนะฮะ นอกจากได้ Supra Fan Vote แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังเข้ารอบ top แปดไปโดยปริยายครับ ยินดีปรบมือ ยินดีด้วยนะครับขอบคุณคุณหมอปรัชด้วยนะครับมอบรางวัลของเราในครั้งนี้นะฮะ เอาละครับทุกท่านครับ ยังไม่หมดครับ อีกหนึ่งรางวัลสำคัญต่อมาที่จะทำให้เขาและเธอสามารถผ่านเข้ารอบ top แปดไปโดยอัตโนมัติก็คือรางวัล Supra Factor ครับ รางวัลที่เกิดจากความพยายามในทุก challenge ของทั้ง สามสิบ คนครับวัดความสามารถแบบจุดต่อจุดจนได้คนที่เป็นที่สุดของที่สุดในค่ำคืนนี้ และ รางวัล Mister Supra Factor นะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลผมย้ำอีกครั้งนะว่าจะผ่านเข้าสู่ top แปดเลยนะครับและเขาก็คือ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที สอง สองเจ็ด ครับ ท็อปณัฐนนท์นรธัญวิรุณ ยินดีด้วยนะครับนี่ฮะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ยังไม่หมดครับ มีอีกหนึ่งคนครับที่ได้รางวัล Miss Supra Factor นะครับ แล้วก็จะได้ผ่านเข้ารอบ top แปดไปเลยนะฮะ Miss Supra Factor ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที ศูนย์ ศูนย์เก้า ครับป๊อปปี้บุญยิสาจันทราราชัย เยี่ยมมาก ตอนนี้นะฮะเราได้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปดนะครับผู้ชายผ่านไปแล้วสองคนและผู้หญิงผ่านไปแล้วสองคนนะครับผมขออนุญาตประกาศต่อเนื่องเลยนะครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปดคนต่อไป ได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที โอ้โหเสียงมาทุกเสียงจริงๆฮะ เอ็ม เอส ที สองห้า ครับเจียนปิยพัฒน์สิทธิการิยกุล นี่ เป็นคนที่สามของฝ่ายชายที่ผ่านเข้ารอบ top แปดไปนะครับ ต่อไปฝ่ายหญิงบ้างฮะฝ่ายหญิงบ้าง และฝ่ายหญิงคนต่อไปที่ผ่านเข้ารอบ top แปดของเรานะครับในค่ำคืนนี้ ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที ศูนย์เจ็ด ครับนุ่นสรัญญาสิริสุข ยินดีปรบมือ เอาละครับ ความน่าตื่นเต้นเริ่มเพิ่มต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆครับ ต่อไปขอไปที่ฝ่ายชายนะครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปด ของฝ่ายชายของเราในค่ำคืนนี้ ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม เอส ที สอง สอง เอ็ม เอส ที สองแปด ครับ บุ๊คคมสันศรีมงคลสิริ ว้าว เดินมาจากชั้นบนเลยนะฮะ เอาละครับ ต่อเนื่องกันเลยครับ ไปที่ฝ่ายหญิงกันบ้างนะครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปด คนต่อไปฝ่ายหญิงนะครับ ได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที หนึ่ง หนึ่ง สอง ครับ นาทาเลีย มารินดา พุกทอง ไม่รอช้านะครับ ต่อด้วยฝ่ายชายคนต่อไปครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปดสำหรับฝ่ายชายนะครับ ได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที สอง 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 หก ครับ บอมจีรวัฒน์เวชสกล ตอนนี้มาฝั่งละสี่แล้วนะครับ เหลืออีกเพียงแค่ ฝั่งละสี่ตำแหน่งเท่านั้น ขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ มาที่ฝ่ายหญิงครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปด คนต่อไป ได้แก่ เอ็ม เอส ที ศูนย์ ศูนย์อะไรจ๊ะ ศูนย์แปด ครับ สแตมเกตวรินทร์ศรีปิ่นเป้า ว้าว ผ่านไปแล้วครับ ขออนุญาตต่อเนื่องที่ฝ่ายชายเลยนะฮะ ฝ่ายชายคนต่อไปที่จะผ่านเข้ารอบ top แปด ในค่ำคืนนี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม เอส ที หนึ่ง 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 เจ็ด ครับ ปั่นปัณพงศ์คงมั่น ว้าว ลุ้นกันต่อไปนะครับ และลำดับต่อไปนะครับ ฝ่ายหญิงบ้างนะครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปด คนต่อไป ได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที ศูนย์ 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 หนึ่ง ครับ ใบหม่อนปลายฟ้าทองจันทร์ อ่า ตำแหน่งเหลือน้อยลงทุกทีนะครับเราต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ ต่อเนื่องกันเลยครับไปที่ฝ่ายชายนะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปดคนต่อไป ฝ่ายชาย ได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที สามศูนย์ ต๋องชัยธวัฒน์ไพศาลสิริ ยินดีด้วยนะครับ ไปที่ฝ่ายหญิงครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปดฝ่ายหญิงคนต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ เอ็ม เอส ที หนึ่ง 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 หนึ่งครับทิยากิติยาลายทุก เริ่มตื่นเต้นละเพราะว่าเหลือแค่ฝั่งละหนึ่งที่เท่านั้นครับ ขออนุญาตต่อเนื่องเลยนะฮะ ฝ่ายชายและผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปดฝ่ายชายคนสุดท้าย เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที สองเก้าครับต้นกล้าอาทิตย์ดาโพธาเจริญ โอ้ ยินดีด้วยนะครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบ top แปดคนสุดท้ายฝ่ายหญิงได้แก่ เอ็ม เอส ที เอ็ม เอส ที ศูนย์ ศูนย์หกครับนาตาลีณัฐาสิริวิชัยเดช เอาละครับและนี่คือ top แปดนะครับของ Miss and Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบสาม ขอเสียงปรบมือดังกับผู้ผ่านเข้ารอบทุกท่านด้วยนะฮะ โอ้ เสียงมาเสียงมา นี่ขนาดรอบ top แปดนะฮะเรายังลุ้นกันขนาดนี้รอบต่อไปนี่น่าจะลุ้นกันแบบสุดๆนะครับ ทุกท่านครับสุดยอดมากครับสุดยอดมากขอให้เสียงเชียร์แบบนี้ยาวกันไปจนถึงตอนสุดท้ายนะครับเอาละฮะนี่แค่เพิ่งจะรอบแรกนะครับก็ทำเอาทุกคนที่ Ultra Arena Show ดี ซี แห่งนี้ลุ้นครับแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้นะฮะ อีกสักทีแล้วกันขอเสียงปรบมือกับสิบหกคนนี้ด้วยครับ